อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับเก็บตกนิดนึงครับ เมื่อกี้ ได้มีโอกาสนำเสนอข้อมูลที่ยืนยันว่าจริงๆแล้วท่านอิหม่ามอะฮ์มัดเนี่ย เวลา ได้ จุดยืนของท่านนะครับที่เกี่ยวข้องกับ ตัวบทเรื่องซิฟาตเนี่ยไม่ได้ ยืนยันเฉพาะแค่เพียงรูปคำของข้อความ แต่ยืนยันข้อความทั้งหมด ทั้งตัวรูปคำ ของข้อความที่มีการพูดถึงเรื่องซิฟาตและก็สาระที่ ข้อความได้สื่อสารไว้ในทิศทางปกติ ด้วยนะครับ ก็ จริงๆแล้วยังมี บางข้อมูลอีกบางข้อมูลที่ลืมกล่าวไปในลืมพูดถึงไปในครั้งเมื่อกี้นะครับก็ จะเป็นข้อมูลที่ยืนยันว่าท่านอิหม่ามอะฮ์มัดเนี่ยเวลาอ่าน กุรอาน อ่านหะดีษเนี่ยเชื่อว่าหะดีษและกุรอานที่ พูดถึงเรื่องซิฟาตเนี่ยนะครับ เป็นข้อความที่มีเนื้อหา เป็นที่เข้าใจแล้วก็ เชื่อตามนั้นได้ทันทีนะครับ ไม่ได้เป็นข้อความที่เป็นข้อความเพียวๆไม่มีเนื้อหาที่สามารถเข้าใจอย่างถูกต้องได้นะครับ ก็อย่างเช่นใน หนังสืออิบานะห์กุบรอเช่นกันครับของอิบนุบัตตอฮ์นะครับในเลขที่49เนี่ย ได้บันทึกคำพูดของท่านอิหม่ามอะฮ์มัดนะครับ เกี่ยวข้องกับ อายะห์ อัลกุรอานที่อัลเลาะห์ตะอาลาตรัสไว้ว่าวะจาอะร็อบบุกะวัลมะละกุศอฟฟันศอฟฟานะครับ ที่บอกว่าและพระเจ้าของเจ้า ทรงเสด็จมา กับ บรรดามาลาอิกะห์มาเป็นแถวแถวนะครับ โดยท่านอิหม่ามอะห์มัดพูดปิดท้าย อายะห์นี้ไว้ว่าฟะมันกาละอินนัลลอฮะลายุรอฟะกัดกะฟร ดังนั้นใครก็แล้วแต่ ที่บอกว่าอัลลอฮ์ตะอาลานั้น จะไม่ทรงถูกมองเห็น ก็เท่ากับว่าเขาคนนั้นปฏิเสธศรัทธานะครับ สังเกตนะครับ อายะห์นี้พูดถึงเรื่องการที่อัลลอฮ์ทรงมา แต่ท่านอิหม่ามอะห์มัดพูดปิดท้ายอายะห์นี้ว่าใครปฏิเสธเรื่องการ ได้เห็นอัลลอฮ์หรือการอัลลอฮ์ตะอาลานั้น จะทรงถูกเห็นถูกมองเห็นเนี่ย เท่ากับว่าเขาเป็นกาเฟร การที่ท่านปิดท้ายใช้คำพูดนี้ ของท่านปิดท้ายอายะห์ที่ เล่าถึงเรื่องการที่พระองค์อัลลอฮ์ตะอาลาทรงเสด็จมาในวันกิยามะห์เนี่ย เป็นการ บ่งบอกว่า เป็นการบ่งบอกว่าท่านอิหม่ามอะห์มัดนะครับ เวลาอ่านอายะห์นี้แล้วท่าน ไม่ได้ หยิบจับหรือยึดถือ เฉพาะข้อความของอายะห์โดยไม่ได้เชื่อเรื่องความหมาย แต่ท่าน เมื่ออ่านข้อความนี้ท่าน เชื่อ ว่ารูปคำนี้มีการกล่าวไว้ในกุรอานจริงซึ่งตอนนี้ทุกคนมุสลิมทุกคนเชื่อตรงกัน มิหนำซ้ำท่านยังไม่ได้เป็นเหมือนกับคำกล่าวอ้างหรือคำใส่ร้ายของพวกอัชอะรียะห์ ที่กล่าวหาว่าท่านอิหม่ามอะห์มัด และบรรดาซะลัฟเนี่ย ไม่ยืนตามความหมาย ที่ หรือสาระที่ข้อความของอายะห์กุรอานบอกไว้ มิหนำซ้ำ ท่าทีของท่านกลับเป็นตรงกันข้าม ท่านยืนยันตามที่ข้อความนี้แจ้งให้ทราบคือยืนยันว่าพระเจ้ามา จะมาในวันกิยามะห์ด้วยเหตุนี้ท่านจึง กล่าวถึงเรื่องที่มันเกี่ยวข้องกับการที่พระเจ้ามาเอาไว้ ว่า นั่นก็คือเรื่องของการที่พระเจ้าจะถูกเห็น แต่ท่านบอกว่าเมื่ออายะห์นี้ยืนยันว่าพระเจ้ามาท่านก็เชื่อว่าพระเจ้ามาตามที่ข้อความของอายะห์นี้ได้ยืนยันไว้และพูดปิดท้ายว่าดังนั้นใครที่ปฏิเสธว่าพระเจ้าจะไม่ถูกเห็น ทั้งๆที่พระเจ้าบอกว่าพระองค์ทรง จะทรงมาในวันกิยามะห์เนี่ยก็เท่ากับว่าเขาเป็น กาเฟรข้อมูลนี้จึงเป็นข้อมูลที่เป็นหนึ่งในข้อมูลที่ใช้ปัดตกความเข้าใจ ที่เลอะเลือนของพวกอาชาอิเราะห์ที่ ยกเข้ามายัดเยียดให้กับคำพูดของท่านอิหม่ามอะห์มัดที่นำเสนอไปก่อนหน้านี้นะครับ แสดงว่า จาก ข้อมูลที่นำจากข้อมูลนี้ที่พูดไปเนี่ยทำให้เราทราบว่าอิหม่ามอะห์มัดยืนยันว่าอัลเลาะห์ตะอาลาทรงมาจริงๆด้วยกับการมาของพระองค์ ที่คู่ควรกับพระองค์ เหมือนที่อายะห์นี้ ได้บอกเอาไว้นะครับ แล้วก็มีอีกข้อมูลหนึ่งที่ผมลืมพูดไปใน เมื่อกี้นี้แล้วก็อยากจะให้ได้มีโอกาสรับฟัง นั่นก็คือ ข้อมูลที่มีการรายงานถึงท่านอิหม่ามอะห์มัดโดยลูกชายของท่านเองคืออับดุลลอฮ์ ลูกชายของท่านอิหม่ามอะห์มัด ดังที่มีการบันทึกไว้ในหนังสือซุนนะห์ของอับดุลลอฮ์นะครับอัสซุนนะห์ บอกว่า ฉันเนี่ยหมายถึง ท่านอับดุลลอฮ์ลูกชายของท่านอิหม่ามอะห์มัดเนี่ยบอกว่าฉันเนี่ยได้ถามพ่อของฉัน เกี่ยวกับกลุ่มคนที่พูดกันว่า เมื่ออัลลอฮฺตะอาลาทรง พูด เมื่ออัลลอฮฺอัซซะวะญัลทรงพูดกับท่านนบีมูซาเนี่ย พระองค์ไม่ได้ทรงพูด เป็นเสียง ลัมยะตะกัลลัมบิซอต ฟะกอละอาบีท่านอิหม่ามอะห์มัดหรือพ่อ ท่านอับดุลลอฮ์ลูกชายของท่านอิหม่ามอะห์มัดก็เลยบอกว่าแล้วพ่อของฉันก็เลย กล่าวตอบว่าบะลาอินนะร็อบบะกะอัซซะวะญัลตะกัลละมะบิซอต ไม่เป็นแบบนั้นจริงๆแล้ว พ่อจริงๆแล้วพระเจ้าขอโทษนะพูดผิด จริงๆไม่ได้เป็นแบบนั้นจริงๆแล้วพระเจ้าของเจ้า อัซซะวะญัลนั้นพระองค์ทรงพูด ด้วยเสียงนะครับ ฮาซิฮิลอะฮาดีษนรวีฮากะมาจาอัต จริงๆแล้วพระองค์พระเจ้าของเจ้าพระองค์ทรงพูด เป็นเสียง นะครับ ซึ่งบรรดาหะดีษเหล่านี้ เรา รายงานและส่งต่อ ไป เหมือนที่ ได้รับมา มาอย่างไรก็ส่งต่อไปอย่างนั้น มาด้วยกับข้อความที่มีความหมายที่เป็นที่เข้าใจที่ได้สื่อสารไว้ในทิศทางแบบนี้ เราก็ยืนยันและก็ส่งต่อให้คนรุ่นหลังอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับ ก็ข้อมูลนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข้อมูลที่ยืนยันว่าท่านอิหม่ามอะห์มัด เวลาอ่านหะดีษ อ่านกุรอาน ที่พูดถึงเรื่องซิฟาต ท่านยืนยันในสาระที่ข้อความ ของกุรอานและหะดีษที่พูดถึงเรื่องนี้ได้บอกเอาไว้อย่างมั่นคงและเต็มเม็ดเต็มหน่วยจริงจังไม่ได้ตัดทิ้งเหมือนที่มีการ กล่าวอ้างนะครับ แล้วก็ไหนๆก็พูดถึงเรื่องคำพูดของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วเนี่ย อีกเรื่องหนึ่งที่ น่าประหลาดใจ ของพวกอาชาอิเราะห์ ก็คือ การอ้างว่า อายะห์และหะดีษที่พูดถึงคำพูดของอัลเลาะห์ตะอาลาเนี่ย ไม่ได้มีสักอันที่เป็นการ ยืนยันไว้ชัดเจนว่าคำพูดเป็นเสียง หรือเป็นอักษร คำตอบคือ จริงๆทางฝั่งของอาชัยเราควรจะกลับไปดู คำพูดหรือข้อความที่ทางฝั่งของคนที่มีอิทธิพลของทางฝั่งของพวกเขาเนี่ย ได้บันทึกเอาไว้ในหนังสือของพวกตัวเองอย่างเช่นอัลรอซี และอย่างเช่นอัลชะฮริสตานี พวกเขาได้พูดถึงข้อเท็จจริงหนึ่งไว้เกี่ยวกับเรื่องความหมายของคำว่าคำพูด ว่า คนคนแรก ที่ประดิษฐ์ความหมายใหม่ ของคำว่าคำพูดขึ้นมาว่าหมายถึง สาระเพียวๆ ที่มันทดอยู่ในใจ นะครับ บอกว่าคำว่าคำพูด เวลาเราบอกว่าคำพูดโดย เวลาพูดคำพูด พูดคำว่าคำพูดออกมาเฉยๆเนี่ย คำว่าคำพูดนี้หมายถึง สาระเพียวๆที่ทดอยู่ในใจ ที่ไม่ได้มีการเอ่ยเสียงออกมา และก็ไม่ได้เป็นอักษร ที่ผสมกันรวมเป็นคำ คนแรกที่ประดิษฐ์ความหมายใหม่ของคำว่าอัลคลามหรือคำพูดเนี่ยในลักษณะนี้ออกมาคือ อิบนุกุลลาบ แล้วทั้งสองคนนี้หมายถึงทั้งสองคนที่มีอิทธิพลของพวกอาชัยเราะห์สองคนนี้คืออัลรอซีแล้วก็ อัชชาริสตานีถ้าผมจำไม่ผิด ก็ยังยืนยันว่าไม่มีอาหรับคนไหน ให้ความหมายคำว่าคำพูดแบบนี้ ก่อนหน้าเขาคนนี้ หมายความว่าไงครับ หมายความว่า คำว่าคำพูดหรือคำว่ากาลาม ที่คนอาหรับ เข้าใจ หรือที่คำที่เป็นที่รับทราบในภาษาอาหรับ หรือเนื้อหาของคำคำนี้ที่เป็นที่รับทราบในภาษาอาหรับมันก็คือ คำที่เป็นคำแล้วก็มีการ พูดเป็นเสียงออกมาอยู่แล้วในตัวโดยสาระของคำนี้มันเป็นอย่างนี้ สำหรับคน อาหรับที่เข้าใจคำนี้ เพิ่งจะมีการเปลี่ยนทิศทางของความหมายของคำว่าคำพูดให้ผิดไปจาก ข้อเท็จจริงของมัน ก็โดยฝีมือของ คนที่เป็นต้นตอของสำนักของอาชัยเราะห์เอง นะครับคืออิบนุกุลลาบนะครับ ก็อันนี้เป็นเกร็ดความรู้ที่ ควรที่จะเป็นที่รับรู้นะครับ แล้วก็ เหตุผลก็เพื่อที่จะไม่ให้เรานั้นถูกลวง ด้วยการนำเสนอข้อมูลที่มัน เป็นเท็จหรือ ไม่ครบ รอบด้านนะครับก็ฝากไว้เท่านี้ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์